มีการเปิดเผยว่าอุสมานเดมเบเล่เนาะกวาดไป 73 เสียงนะครับจาก 100 เสียงบัลลงดอร์ที่ประกาศล่าสุดนะครับ อุสมานเดมเบเล่ครับคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังทำผลงานสุดยอดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนาะในฤดูกาลที่แล้วครับ 2024-2025 ดาวเตะวัย 28 ปีอย่างอุสมานเดมเบเล่ครับผงาดขึ้นรับรางวัลที่จัดโดยฟรองก์ฟุตบอลซึ่งถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของนักเตะระดับโลกหลังยิงไป 35 ประตูและทำอีก 16 แอสซิสต์พาเปเชคว้า 4 แชมป์รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเปเชด้วยแล้วกระบวนการโหวตเนี่ยเริ่มจากการคัดรายชื่อ 30 คนก่อนจะมีนักข่าวจาก 100 ประเทศนะครับที่อยู่ใน ranking ฟีฟ่าสูงสุดเอามาลงคะแนนโดยแต่ละคนจะเลือกผู้เล่นที่ตัวเองชอบเนี่ย10 คนนะก็คือ 10 อันดับจากนั้นเนี่ยจะถูกแปลงเป็นคะแนนครับอันดับ 1 ได้ 15 คะแนนตามมาด้วย 12 คะแนน 10 คะแนน 8 7 5 4 3 2 1นะก็ตามลำดับไป แล้วจึงนำคะแนนทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเพื่อหาผู้ชนะนะครับ แต่ว่าสมมติ มีคนคนหนึ่งเนี่ยนักข่าวคนหนึ่งชอบ มีนักเตะ10 คนในใจแต่นักเตะแต่ละคนเนี่ยก็จะได้คะแนนไปก็เรียงไปเลย15 12 10ก็เรียงคะแนนตามนั้นแล้วค่อยเอามารวมๆกันว่าแต่ละคนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ผลออกมาชัดเจนครับว่าเดมเบเล่เนี่ยได้ไปถึง 1,380 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างยามาลจากบาร์เซโลนาที่ 1,059 คะแนนครับ โอ้โหห่างถึง 321 แต้มนะครับส่วนอันดับ 3 เป็นของวิตินยาที่เก็บไป 703 คะแนน เฉือนโมซาร่าครับของลิเวอร์พูลเพียง 46 แต้มเท่านั้นซึ่งนั่นหมายความว่าโมซาร่าแม้จะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ก็ยังตามหลังเดมเบเล่อยู่ถึง 723 คะแนนนะครับ ท็อป 10 ปีนี้มีราฟินยา ฮาคิมี่ เอปาเป้ โคพาเมอร์ จารุจิ ดอนนารุมา แล้วก็นูโน่ เมนเดสตามมาขณะที่เปเช่ครับมีนักเตะติดถึง 5 คน การคว้ารางวัลครั้งนี้ทำให้เดมเบเล่กลายเป็นชาวฝรั่งเศสคนที่ 6 นะที่ได้บัลลงดอร์ต่อจากฉะนั้นของโคปามิเชล พราตินี ชองปีแอร์ ปาแปง เซเดดีซีดาน แล้วก็คาริมเบเซม่าโดยเขาเนี่ยได้รับการโหวตเป็นอันดับ 1 จากนักข่าวถึง 73 คนนะครับที่ใน 100 คนน่ะ โหวต 73 คนให้กับเดมเบเล่เลยนะครับ แล้วชัยชนะถล่มทลายของเดมเบเล่ในปีนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเมื่อฤดูกาลก่อนที่โรดี้คว้ารางวัลไปแบบเฉือนชนะวินิซิอุส จูเนียร์เพียง 41 แต้มเท่านั้นนะครับ โอ้โหก็ถือว่าตามนี้เลยนะเดมเบเล่ 1,380 คะแนน ยามาล 1,059 คะแนน วิตินยา 703 คะแนน โมซาร่า 657 คะแนน ราฟินยา 620 คะแนน ฮาคิมี่ 480 ปาเป้ 378 พาวเมอร์ 211 ดอนนารุม่า 172 แล้วก็นูโน่ เมนเดส 171 นะครับ ก็ถือว่าเฉือนตามนี้เลยนะ ไปดูข่าวสารของดิซาซี่กันต่อครับต่อให้กองหลังขาดแคลนครับทางด้านของมาริสกาก็ไม่ใช้ดิซาซี่ เอนโซ มาเรสกากุนซือเชลซีเนี่ยชัดเจนนะครับจะไม่ใช้งานอักเซลดิซาซี่เลยแม้ว่าตอนนี้ทีมจะมีปัญหาผู้เล่นในแนวรับบาดเจ็บอยู่หลายคนก่อนเกมเจอไบรตันสุดสัปดาห์นี้ เชลซีนะครับต้องเจ็บปวดกับนักเตะในตำแหน่งกองหลังเมื่อทีมเสียลีไวโควิลที่เจ็บเข่าตั้งแต่เดือนที่แล้วโดยคาดว่าจะต้องพักยาวตลอดที่เหลือของฤดูกาลนี้ นอกจากนี้เวสลีย์โฟฟาน่ายังได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับที่ศีรษะจากเกมคาราบาวครับที่ชนะลินคอนเมื่อวันอังคารด้วยคาดว่าจะพักราวๆ2สัปดาห์นะแล้วก็โทรซินอาราดาบิโอโยก็เจ็บน่องนะต้องพักจนถึงช่วงหลังเบรกทีมชาติในเดือนหน้า เบอร์นัวบาเดชิลนะเซนเตอร์อีกคนยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตแม้จะหายเจ็บกลับมาแล้วทำให้ทีมมีแค่ชโลบากับจอชอาเชมปงดาวรุ่งให้ใช้งานเท่านั้นนะครับ แม้ว่าดิซาซี่จะฟิตกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกให้ได้แต่ทางมาเรสกายืนยันว่า จะไม่ใช้งานกองหลังชาวฝรั่งเศสอย่างดิซาซี่หลังไม่อยู่ในแผนการนำทีมและต้องการหาทางปล่อยออกจากทีมเท่านั้นในช่วงตลาดซัมเมอร์แต่ไม่มีข้อเสนอเนี่ยยื่นเข้ามาหา ทางด้านของมาเรสกากล่าวหลังถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงดิซาซี่กลับมาอยู่ร่วมทีมเขาบอกว่า ไม่มีข้อมูลใดๆจากสโมสรในการพิจารณาดังนั้นในตอนนี้เขาจึงยังไม่ได้เป็นทางเลือกของเรานะครับ อันนี้ก็คือการพูดอย่างชัดเจน ไม่ใช่อยู่ในแผนการนำทีมนะครับแล้วก็จะไม่ใช้งานด้วยแม้ว่าแนวรับของเชลซีจะเจ็บหลายคน ดิซาซี่ก็ยังไม่เป็นทางเลือกอยู่ดีพร้อมปล่อยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรจะชัดเจนนะ <laughs> เป็นอะไรที่โคตรจะชัดเจนเลยสำหรับทางเอนโซ มาเรสกาไม่ใช้ก็คือไม่ใช้ รวมไปถึงราฮิมเซอร์ลิงด้วยนะครับ นั่นแหละครับก็ถือว่าต้องรอติดตามว่า จะได้ย้ายไปทีมไหนในช่วงตลาดหน้าหนาวสำหรับดิซาซี่แล้วก็ ราฮิมเซอร์ลิงแม้ก็โดนดองโดนแช่แข็งอยู่ที่เชลซีครับ ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมก็ต้องแยกซ้อมแบบวาเวเคว้งคว้างนะครับ ด้านของคีธแอนดรูครับกุนซือของเบรนฟอร์ดครับบอกว่าหวังว่าแฟนเบรนฟอร์ดเนี่ยต้อนรับเอ็มบรูโมอย่างดีนะในวันนี้ที่เจอกันเวลา 6:30 นตอนเย็นนะครับ 18 นาฬิกาขออภัย อาจารย์ของคีธแอนดรูครับกุนซือเบรนฟอร์ดครับเชื่อว่าแฟนบอลจะต้อนรับการกลับมาของไบรอันเอ็มเบอโมที่จะลงเจอกับทีมเก่าเป็นครั้งแรกหลังจากย้ายไปอยู่กับแมนยู เอ็มบูโมย้ายจากทัวร์มาอยู่กับทางเบรนฟอร์ดค่าตัวแค่ 5.8 ล้านปอนด์นะเมื่อปี 2019 ก่อนจะฝากผลงานสุดฮฤโหดนะครับยิง 70 ประตูกับ 51 แอสซิสต์จาก 242 นัด รวมถึงการเป็นกำลังสำคัญพาเบรนฟอร์ดเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 74 ปี แล้วก็ยิงได้ถึง 42 ประตูในลีกสูงสุดโดยซีซั่นที่แล้วซัดไป 20 ประตูกับเบรนฟอร์ดนะครับ ฉะนั้นของ กุนซืออย่างแอนดรูเนี่ยที่ปัจจุบันก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือเบรนฟอร์ด พูดถึงลูกทีมเก่าอย่างอบอุ่นบอกว่า ไบรอันเนี่ยคือตัวแทนของทุกสิ่งที่ดีที่สุดในสโมสรแห่งนี้เขามาตั้งแต่อายุ 19 จากฝรั่งเศสพูดอังกฤษแทบไม่ได้แต่เขาได้เวลาได้การสนับสนุนและพัฒนาเป็นทั้งคนและก็นักเตะสิ่งที่เห็นเมื่อปีที่แล้วคือผลลัพธ์ของการเดินตลอด 6 ปีของเขาและเขาเองก็ซาบซึ้งกับแฟนบอลรวมถึงทุกคนที่ช่วยผลักดันเขา อย่างไรก็ตามแอนดรูเนี่ยย้ำว่าแม้เอ็มบรูโมสมควรได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆแต่ในสนามเขาไม่อยากให้เป็นเกมที่เอ็มบรูโมเนี่ยสนุกมากเท่าไหร่นะครับก็อยากจะต้องปิดกั้น แน่นอนว่าเขาควรได้รับการปรบมือแต่ในเกมผมไม่อยากให้เขาได้รับอะไรที่ง่าย เรารู้ดีถึงคุณภาพของเอ็มบรูโมและสิ่งที่ต้องทำให้เขาก็คือหยุดเขาให้ได้ทำให้มันเป็นบ่ายที่เขาไม่ค่อยมีความสุขอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของคิดแอนดูเนาะที่บอกว่า ต้องขัดขวางเรื่องของการเล่นเอ็มบรูโมให้ดีนะครับ เป๊ป กูเดล่านะครับก็ชูว่าคายวอลเกอร์เนี่ยคือหนึ่งในฟูลแบ็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลที่เขาเคยร่วมงานด้วย เป๊ป กูเดล่าก็หยอดคำหวานก่อนที่จะเจอกับเบอร์ลี่นะเป๊ปก็ยกย่องคายวอลเกอร์ครับว่าเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ก่อนหน้าที่จะได้พบกันอีกครั้งในเกมเจอเบอร์ลี่นะฮะ วอลเกอร์ครับกวาดแชมป์มาอย่างมากมายนะอยู่กับแมนซิตี้มาก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก6สมัย UCL อีกสมัย ตลอดช่วงเวลาที่เขาค้าแข่งกับซิตี้นะอยู่ซิตี้มา8ปีนะเป๊ป กูเดล่าก็ชื่นชมเขาเป็นอย่างมากบอกว่า แน่นอนหนึ่งในฟูลแบ็กที่ดีที่สุดตลอดกาลนะเป็นแบ็กขวาที่บ่งบอกถึงยุคของสโมสรในช่วง 9-10 ปีหลัง ดังนั้นผมมั่นใจว่าวอลเกอร์เนี่ยจะได้รับเครดิตจากแฟนบอลของเราเพราะเขาสมควรได้รับสิ่งนั้น เป็นหนึ่งในยอดแข้งนะในเรื่องของความสม่ำเสมอและไม่มีอาการบาดเจ็บลงสนามทุกนัดเป็นคนที่สุดยอดเวลาอยู่ในห้องแต่งตัว ฤดูกาลที่แล้วครับวอลเกอร์เป็นหนึ่งในนักเตะที่พบกับเสียงวิจารณ์ช่วงแมนซิตี้ฟอร์มตกก่อนถูกปล่อยยืมไปอยู่กับเอซีมิลานเมื่อต้นปีและพอถึงช่วงซัมเมอร์เขาก็ย้ายซบเบอร์ลี่แบบถาวร และถึงแม้ว่าแข้งวัย 35 ปีอย่างวอลเกอร์เนี่ยจะส่งท้ายกับซิตี้ด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยดีแต่เป๊ป กูร์ดิโอลาบอกว่านั่นไม่ควรกระทบต่อความเป็นตำนานของเขา ผมไม่วิเคราะห์แค่สัปดาห์เดียวหรือเดือนเดียวนะเขาอยู่กับเรา 8 ปีและในช่วงเวลา 8 ปีน่ะเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัยแชมเปี้ยนลีกอีกสมัยได้แชมป์ไปถึง 15 ครั้ง พร้อมลงสนามเสมออยู่ตรงนั้นเวลา อยู่ตรงนั้นตลอดไม่ว่าจะในช่วงเวลาที่ดีหรือไม่ดีแน่นอนฤดูกาลที่แล้วเป็นปีที่ยากสำหรับทุกคนสำหรับเขาสำหรับเราแต่ผมไม่ตัดสินใจด้วยช่วงเวลาสั้นๆหรอกนะเขาเป็นคนที่สุดยอดสำหรับเรา นี่คือสิ่งที่เป๊ปเห็นในตัวคายวอลเกอร์นะครับ ก็ถือว่าชี้เลยว่าเป็นฟูลแบ็กที่ ดีที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลในยุคที่เขาคุมแมนซิตี้นะครับก็ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาด้วยกันนะก็ถือว่ายินดีมากๆแล้วจะเจอกับเบอร์ลี่ด้วยสนุกแน่นอนนะครับรอดูรอติดตาม